สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับจะพูดถึงการ สร้างวงจร sequential นะครับโดยใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับเป็นวิธีที่มีชื่อว่า ASM นะครับ อันนี้ก็ย่อมาจากนะครับ Algorithmic นะครับก็คือเป็นเชิงลำดับขั้นนะเป็นแบบอัลกอริทึมนะครับเป็นขั้นตอนนะครับ แล้วก็ state นะครับ S คือ state แล้วก็ M ก็คือ machine นะครับก็คืออันนี้รู้อยู่แล้วนะครับ state machine นะครับ แล้วก็ diagram นะครับ ก็เรียกย่อว่า ASM diagram นะครับ ก็ถามว่าคืออะไรนะครับ มันคือเป็น flowchart นะครับคิดภาพ flowchart ลอยมาเลยครับ เป็น flowchart แบบหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการ กำหนดอัลกอริทึมนะครับ อัลกอริทึมเนี่ย การทำงานของตัวฮาร์ดแวร์นะครับ ว่าฮาร์ดแวร์เนี่ยนะครับ นี่นะครับเป็น flowchart นะครับ ที่ใช้อธิบายนี่ตรงนี้ครับ อัลกอริทึมในการทำงานของฮาร์ดแวร์นะครับว่า ทำงานเป็นขั้นตอนนะครับจาก state นี้นะครับ เปลี่ยนไปอีก state หนึ่งนะครับเปลี่ยนไปอีก state หนึ่งได้ยังไงนะครับ ก็ตัวอย่างนะครับหน้าตาของ ASM diagram นะครับก็ประมาณ ก็ อย่างนี้ครับก็มีเป็นเหมือนกับเป็น box นะครับเหมือน flowchart นะมี input มีอะไรอย่างนี้นะครับนะฮะ เหมือนกับ flowchart เลยครับอันนี้นะครับ ไปที่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับนะ แล้วก็จะมีอย่างเงี้ยครับมี output ของแบบของ milli ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่ามาเส้นนี้แล้วเนี่ยครับให้ output เท่าไหร่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่ครับอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ก็คือเป็นลักษณะของตัวอย่างนะของ ASM diagram นะครับ มันก็คือ flowchart นะครับ แบบหนึ่งนั่นเองนะครับ แต่ละอันของสี่เหลี่ยมตรงนี้คือ state นะครับ อยู่ที่ state A นะครับ ย้ายไปที่ state B state C ยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ถามว่าทำไมนะถึงต้องเขียนเป็น ASM diagram นะครับ คือคิดภาพนะครับว่าในก่อนหน้านี้นะครับเรา สร้างวงจรนะครับ โดยมีโจทย์ที่เริ่มต้นจาก state diagram ถูกไหมฮะมีเป็นกลมๆใช่ไหมฮะกลมๆกลมๆอย่างนี้นะฮะนะ แล้วก็มี input output ออกมานะครับเขียนกำกับไว้นะ input 0 output 1อย่างนี้เป็นต้นนะถูกไหมครับ นะครับ ซึ่งนะครับการเขียน state diagram ตรงนี้นะครับ มันก็อันนี้คือ state diagram นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็คือเป็น ASM นะครับ diagram ถ้าเทียบกันแล้วนะครับ ข้อดีข้อเสียนะครับ ถ้าเกิดเป็นสมมติว่าเรามีวงจรอันหนึ่งที่มี input เนี่ยหลายตัวนะครับ คือไม่ได้มีแค่ x อย่างเดียวมีอาจจะมี x 1 x 2 x 3 x 4 x 5 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็มี input มากมายมี output มากมายเลย output แบบอาจจะมีสัก c 1 c 2 c 3 c 4 c 5 อะไรอย่างนี้นะครับ มีหลาย output นะครับมีหลาย input นะครับ ในกรณีที่มีตัวอะไรนะฮะ มี output เนี่ยครับ input มากๆถูกไหมครับมันก็เป็นแบบนี้ครับ สมมติมี3บิตนะครับ แปลว่าในแต่ละอันเนี่ยนะครับ แต่ละ state เนี่ยนะครับ ต้องมีเส้นออกไปเนี่ย8เส้นนะครับ คิดภาพนะครับ8เส้นนะครับ แล้วถ้าเราวาดเป็น state table นะครับเป็นไงครับเราก็มี input นะครับ ตรงนี้มีทั้งหมด8แถว นะครับ ใช่ไหมครับ แล้วก็ state อาจจะมีแค่โอเคในรูปนี้ก็มีแค่3ไม่มีอะไรมากถูกไหมฮะนี่ก็มี3คอลัมน์นะครับ การที่มี input เยอะๆเนี่ยนะครับทำให้เราตัวนี้ตัวแปรตัวนี้ที่คิดภาพเทียบกันนะครับ input 3 บิตนะครับ3ตัวแปรถูกไหมครับแล้วก็ state อีก2นะครับเพราะว่ามี3 state แค่2บิตได้เก็บได้นะครับ ก็มี5ตัวแปรแล้วนะครับ ถ้าใช้ K-map นะครับ ก็จะเป็น K-map ที่มี2แผ่นนะครับ แผ่นก็ขนาด4คูณ4 2แผ่นนะครับ เคยลองวง K-map ที่มี5ตัวแปรใช่ไหมครับ วงลำบากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางทีมองไม่เห็นว่าอันนี้จะวงแล้วมันดีกว่าหรือตัวนี้ดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะมีวิธีการที่ดีกว่าแต่มองไม่เห็นนี้เป็นต้นนะครับ คิดภาพว่าถ้าแบบ input มี1บิตปุ๊บก็โอ้ลำบากเลยนะ6ตัวแปรอย่างนี้นะครับ ก็ดีไซน์ยากขึ้นนะครับ ก็สรุปว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่ input เนี่ยนะครับ มีบิตเยอะนะครับนะแล้วก็มี state ตรงนี้ตรง output ก็มีหลายตัวนะครับอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะถ้าเกิดใช้ ASM เนี่ยอาจจะดีกว่านะครับ อาจจะเหมาะสมมากกว่านะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับ ก็จะ มาดูว่า ตัวอย่างนะครับ แต่ละ element เนี่ยนะครับของ ASM diagram เนี่ยที่เป็นสี่เหลี่ยมนะฮะรูปนี้นะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนยังไงนะครับ เป็นคืออะไรนะฮะแล้วก็จะทำเป็นฮาร์ดแวร์ได้ยังไงนะครับ